องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติ คนดีศรีลพบุรีครั้งที่ 11 พุทธศักราช 2567 วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ดร.จรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ได้เป็นประธานในพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติ คนดีศรีลพบุรีครั้งที่ 11 พุทธศักราช 2567 จำนวน 12 สาขา โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรภาครัฐและเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธี การจัดพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีลพบุรีครั้งที่ 11 พุทธศักราช 2567 จำนวน 12 สาขาประกอบด้วย สาขานักบวช สาขาภูมิปัญญาไทย สาขาข้าราชการ สาขานักธุรกิจ สาขาเยาวชน สาขาสร้างสรรค์งานศิลปะนวัตกรรมและช่างฝีมือ สาขากีฬาและนันทนาการ สาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ สาขาเกษตรกรรม สาขาคนดีในภาพรวม สาขาหน่วยงานภาครัฐ สาขาหน่วยงานภาคเอกชน รวม 26 คน องค์กร หน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่บุคคล องค์กรและหน่วยงานจำนวน 26 ท่าน และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ทำคุณประโยชน์สาขาต่างๆ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่สังคมในวงกว้างของจังหวัดลพบุรีสำหรับการมอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีลพบุรีครั้งที่ 11 พุทธศักราช 2567 เป็นการดำเนินงานขับเคลื่อนงาน ทางมิติด้านวัฒนธรรม ประเพณีของท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง และได้จัดพิธีมอบโล่รางวัลทั้งสิ้น 11 ครั้งทำให้เห็นถึงการต่อยอดคุณค่าของผู้ที่ได้กระทำความดีต่อชาติบ้านเมือง ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ได้รับรางวัล สืบสานงานที่ตนเองมีความถนัดให้คงอยู่สืบไป
แก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาปฏิบัติ